เมื่อเราแกล้งมองไม่เห็นไอ้บังยิ้มในวันเกิดของมัน <laughs> บอกได้เลยว่าวันนี้มีหัวร้อน ไปดูกันเลยว่าคิงคองโมโหมันจะเป็นยังไง
ไอ้เงี้ย
สวัสดีครับ ทุกวันเนี่ยที่เขาบอกว่าเงินสามารถหาได้ในอากาศเนี่ยไม่ใช่เรื่องเกินจริงนะครับ ทุกคนสามารถทำได้ครับ อย่างผมเนี่ยก็สามารถทำเงินได้ภายใน1นาทีครับ อยากรู้ใช่ไหมครับว่าผมทำยังไง สิ่งที่ผมจะแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังเนี่ยข้อมูลนี้มันมีมูลค่าแพงมากเลยนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาแจกให้ทุกคนฟรีๆเลยครับ ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้ฟรีเลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ และทุกคนก็สามารถทำตามได้เลยครับ วันนี้นะครับผมจะมาใช้สัญญาณเทรดจาก Sixy ครับที่ผมใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยทุกคนอาจจะเคยได้ยินนะครับมาทำให้ทุกคนได้ดูครับว่ามันแม่นแค่ไหน มาดูกันที่พอร์ตของผมตอนนี้นะครับปั้นมาหลายเดือนครับเพื่อให้ทุกคนได้เห็นครับตอนนี้จะมีเงินอยู่ประมาณ 5,763 ดอลลาร์นะครับก็ประมาณ 180,000 บาทไทยครับตอนนี้ผมก็รอสัญญาณในการเข้าเทรดครับเพื่อจะเทรดให้ทุกคนได้ดูครับสัญญาณมาแล้วครับอยู่ที่คู่ GJ ครับสัญญาณตัวนี้เนี่ยสามารถเทรดได้ทั้งคอมพิวเตอร์และในมือถือนะครับแต่ผมเทรดในคอมพิวเตอร์ครับจะได้มองง่ายๆครับต้องบอกก่อนนะครับว่าสัญญาณ Sixy เนี่ยพัฒนามามากกว่า 5 ปีแล้วครับก่อนที่เขาจะส่งสัญญาณมาให้เราได้เนี่ยเขาผ่าน indicator มาหลายตัวอย่างซับซ้อนครับและยังใช้ AI สมัยใหม่ในการประมวลผลด้วยนะครับผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยการคำนวณมันเลยแม่นมากๆครับโอกาสชนะอยู่ที่ 90% เลยนะครับวิธีใช้นะครับเราก็แค่รอลูกศรครับตอนนี้ลูกศรสีแดงนะครับบอกให้เรากดลงครับเราก็สามารถกดลงตามลูกศรได้เลยครับผมลงทุนไม้นี้ 1,500 ดอลลาร์นะครับ ผมเห็นโอกาสในการทำกำไรของไม้นี้นะครับค่อนข้างมั่นใจผมจะซอยไม้เพิ่มอีกไม้หนึ่งครับผมจะลงไปอีก 1,500 ดอลลาร์ครับจัดไปเลยครับ เรียบร้อยครับคราวนี้เราก็รอนับถอยหลังอย่างเดียวครับ9 8 7 6 5 4 3 2 1 วินเรียบร้อยครับ กำไรของผมนะครับ 2,585 ดอลลาร์ครับถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับก็มีมูลค่าประมาณ 82,000 บาทครับสัญญาณตัวนี้นะครับช่วยให้ผมทำกำไรได้ภายใน1นาทีครับอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับตอนนี้สัญญาณ Sixy นะครับเปิดให้ทุกคนใช้ฟรีเลยครับไม่ต้องลังเลนะครับกดเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ให้ได้เลยครับมีโค้ชมืออาชีพนะครับคอยสอนคุณทุกวันในไลฟ์สดครับและยังสอนประเมินความเสี่ยงในการคำนวณต้นทุนด้วยครับว่ามีทุนเท่าไหร่ควรจะเทรดเท่าไหร่พอนะครับไม่ต้องห่วงนะครับคุณสามารถใช้สัญญาณตัวนี้เป็นแน่นอนครับจะมือใหม่มือเก่านะครับก็สามารถใช้ได้เลยครับไม่มีปัญหาครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดศึกษาก่อนลงทุนครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
กราบสวัสดีบัดดี้ของ ozrealman สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันดี วันสุขีร้องไห้จะไปเฮียอะไร
วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิด ถือกำเนิดเกิดมาครบรอบปี
อะไร ไม่มีสาระ
อ่ะต้องบอกก่อนว่าวันนี้เป็นวันเกิดของพี่ยิ้มนะคะเขาต้องเรียกว่าอะไรนะวันคล้าย
วันคล้าย
วัน
พ่อจำได้ป่ะวันนี้วันเกิดลูกอ่ะ
จำได้ป่ะ
เล่าเรื่องความประทับใจกับลูกชายฟังหน่อย
เอาสักหนึ่งเรื่อง
พอได้ซึ้งหัวม้วนซึ้งขโมยทองอะไรไปขายเลยใช่ไหม
ใคร
มีไหม
ซึ้งไหม
เอาประทับใจ
ซึ้งมอไซค์
นั่นประทับใจอ่ะแล้วมันแค้นใจ มึงจะเอาประทับใจหรือจะเอาแค้น
เอาประทับใจแล้ว
เอาอย่างละเรื่อง
ประทับใจประทับใจก่อน
ก็คือประทับใจเขาก็ มีก็คือหมายความว่าเขาซื้อทองให้โอ้
อ๋อจำได้แล้ว
ครับ
แล้วทองนั้นอยู่ไหน
ขายแดงไปแล้ว
อ๋อแต่ว่าตรวจแล้วว่าของแท้
ใช่ของ
เพราะว่าขายได้
ใช่ใช่สาเหตุอ่ะที่เราขายเนี่ยเราไม่มั่นใจ
ช่วยลูก
ไปดูว่ามันแท้ไหม
เราไม่มั่นใจเป็นไงว่าของแท้ของเทียม
เราขายดู
หลังๆไอ้บังก็เลยเปลี่ยนไปทำแบบเอาได้มาถักหน้าพ่อแทนอะไรเงี้ยเขาเลยไม่ขาย
ตั้งแต่บัดนั้นมาแม่งไม่เคยเฮี้ย จริงๆอะนะพ่อไม่ต้องการเงินหรอกคนรวยคนรวย
โอเคจำไว้นะฟังไว้นะ
พ่อไม่ต้องการเงินนะ
พ่อไม่ต้องการเงินนะ
ไม่ใช่
อย่างที่บอกไปว่าวันนี้เป็นวันเกิดใช่ไหมดังนั้นวันนี้พวกเราก็เลยจะมารวมหัวกันว่าทุกคนจะไม่เห็นมันอยู่ในสายตาเลยแล้วเดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์เขาที่หลัง
อ๋อก็คือทำตัวปกติ
ด้วยการแพร่งพรายความลับของเขากับเมีย
งั้นมึงฆ่ามันเถอะมึงฆ่ามันทีแรกเลย
มนุษย์ล่องหน
มึงไม่ต้อง
ล้อเล่นอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวทุกคนนะคะจะแบ่งหน้าที่จะได้แบ่งไปแล้วแหละเดี๋ยวไปดูในคลิปเลยว่าแต่ละหน้าที่จะเป็นยังไงแต่ทุกคนจะไม่เห็นหัวไอ้บังเลยจะไม่มองเห็นไอ้บังในสายตาเลยเดี๋ยวไปดูกันว่าคลิปนี้จะสนุกแค่ไหนไปดูเลยจ้า
แล้วแต่งตัวหัวเลยวะ
ชุดอะไรของมึงเนี่ย
ก็มาดิ
เยอะแยะมีไม่ใส่มาใส่ที่มันฟิตๆเป็นไรอ่ะฮะเป็นไร เป็นไร หนีแล้ว เรา standby รอบังเลย รอพี่ชาติแกล้งเสร็จเราแกล้ง รอพี่ชาติมาก่อน เราย่ำต่อเลยให้พี่ชาติเปิดก่อน
ไอ้หนูไงลูก ฮะ ทำมันยังไง ไอ้หนูขับอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะลูกมึงอย่าไปเผลอยืมควายใครขี่นะไอ้ยี่บายตายนะ
ให้มันเบาๆหน่อย
เป็นเพียงฝุ่นที่ลอยช้าๆ
Surprise, motherfucker.
โอ้ย ขับรถที่อะไรพี่ชาทำไมเหรอ เฮียชนเทรลเลอร์ใช่ชนรถเฮียอะไรไม่รู้ชนปะเนี่ย จากเมื่อกี้เห็นใช่โดนบางโคน ติดเนินชนปะเนี่ยเมื่อกี้
ด่าแม่งดิ เฮีย
ขับเรือทำไมเนี่ยหลังบ้าน
แม่ง
รถมันใหม่
โอ้ด่าแม่งดิ
ฉันทำอะไรให้เธอเคืองคุณ
มึงชนกูทำไมเนี่ย
ใหม่ ดีว่ะ
ไปขับนี่เผื่อเด็กอยู่หลังบ้านบอกแม่งไม่ทันนะพี่เอาจริงทำไปเล่น มันตายได้เลยนะ
ด้วย
ด่าแม่งแรงๆหน่อย
Later.
อ๋อถ้าเมื่อกี้เห็นเด็กก็ไม่ขับเร็วอยู่แล้วใช่เพราะพี่ถ้าเห็นหลานพี่ไม่ขับเร็ว
พลาดได้
ด่าแม่งดิ
ใช่
พี่อะแวบเดียวแหละ
ดูอะไรเลย เว้นชิบหาย โอ้มาชนกูทำไมวะ โอ้ย น้ำติดอะไรวะ น้ำเหม็นด้วย อ้า ยัง โอ้ไม่ใช่พ่อตบลมน้ำแล้วเนี่ยจะมาสาดน้ำใส่กูอีก เฮ้ยวันเหี้ยของกูเนี่ย โอ้
อ้าวพ่อ แมวน้ำไม่เหม็นเหม็น
เฮ้ย
ก็เหม็นบ้านหมดดิพ่อ
น้ำก็เหม็น ด่าดิ
เออใครเนี่ย
เออ
ก็นั่นแหละไม่รู้มันติดอะไรอ่ะ
เต็มเต็มเลยเนี่ย
ก็ตัดไปให้มันเปียกต้นไม้ตรงนู้น
มันไม่เปียกต้นไม้มันเปียกผม
ติดอะไรอ่ะ
ติดกูไงติดกูเนี่ย
ไอ้ออมมันไม่ค่อยรดน้ำไงเพราะมันเลยสาดไป
ติดกูเนี่ย
ติดอะไรวะ
ติดกูเดินมาพอดีเนี่ย
แต่เธอไม่มองเศษฝุ่นเช่นฉัน
พ่อเนี่ยค่ะไม่ไปเนี่ยเห็นมันเห็นไหมมันติดอยู่กองเนี่ย
ติดดิ
ก็รู้แล้วก็ธรรมดาก็แล้วว่าต้นไม้นู้นไอ้ออมมันไม่รดน้ำ
ใช่
อะไรร่วงมาวะ
ไม่มีอะไรร่วงหรอก
อร่อยว่ะ
ตัวกูนี่แหละ สาดโดนกู
เฮ้ยน้ำแข็งจริงนี่ว่ะ
ธรรมดาเดี๋ยวพ่อจะทำที่ตักน้ำเอาไว้รดให้มันรด
โอ้ยเหม็น
พ่อมึงใจจัด
น้ำมันก็เหม็นสิ
เอาไปทาน
โอ้ยแม่งน้ำเต้าอยู่ว่ะ ตายห่าละ
มันติดอะไร
ติดอะไรวะมันติดผม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูสาดคืนเดี๋ยวก่อน
เหี้ยจะป่วยอยู่ได้จัดเอ้ย วันเสื้อผ้าไม่อยากจะเหลือแล้วเนี่ย หมดแล้ว เสื้อผ้าแม่งก็
เฮ้ย ผ้ากู ผ้ากู เอามา เอาผ้ากูมา ไอ้เหี้ยเอ้ย จริงๆแม่งเป็นเหี้ยอะไรกันวะ ไอ้สัตว์เอ้ย อุ้ยสัตว์ แหมขยันเหี้ยอะไรวันนี้วะ ไอ้สัตว์คนยืนใส่ผ้าอยู่ดึงแม่งเฉยเลยเว้ยไม่ต้องมาขยันหรอกบ้านกูเดี๋ยวกูเก็บเอง ไอ้เหี้ยกวนตีนจริง
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน
เอาข้าวเมื่อกี้แม่งกวนตีนเขายากนะ เหี้ยยืนแล้วโอมด่ามให้ แม่งขับรถเร็วเกิน พ่ออีก
ไปไหนหมดวะ
พ่ออยู่ในบ้านไง
เดี๋ยว บัง
บังเหี้ยอะไรล่ะนั่งอยู่เนี่ยไอ้สัตว์
พี่ชาติ
ข้าวแล้วก็ไม่เก็บกันดูสิเนี่ย
กินแล้วก็ไม่เก็บ
พ่อ ยังกินอยู่
รู้ปวดหัวก็พูดไปจริง
กูละปวดหัวเนี่ย
มีคนใช้10 คนก็ไม่พอหรอก
ใช่
แม่งแดกแล้วก็ไม่เก็บ
ค้างกี่คนแล้วกินแล้วก็บอกให้เอามาเก็บเอามาเก็บ
เก็บแต่ว่ายังไม่ได้กินไม่หมดไง
ทานเหลือเกิน
กินแล้ววางไปเรื่อยพ่อ
ใครวางไงยังกินอยู่เลย
เพราะว่าฉันคือวิญญาณผู้ทุกข์ทรมาน
ไปยัง สองรอบแล้วนะตั้งแต่น้ำแล้วนะ
อย่าให้มีครั้งที่3เด็ดขาด
กินเหลือแล้วก็ไปเทให้หมาบ้างเลยไม่ค่อยเก็บหรอก
ไอ้บังมันไปไหนมันนะไม่เห็นเลยทั้งวัน
อะไรนะ
ไอ้บังมันไปไหน
ไม่รู้ก็ตั้งแต่เช้าแล้ววันนี้
เขาก็จะคุยเรื่องงานอะมัน
แม่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ทำอะไรพี่ตา เดี๋ยวก็ไปไหน
นั่งข้างนอก
อ๋อ ไม่นั่งในบ้าน
มันนั่งกันหักหมด
เก้าอี้เขียวก็มี
ข้างนอกทำไมวะ
ตัดขาแม่งเลยเดี๋ยวก่อนโอ้เดินไปด่านดิเดินด่านดิ
ขวดที่ไหนกิ้ง
ขวดน้ำกูไง แต่ก็แม่งยังไม่ทันทิ้งเลยมาบ่นกันแล้ว
เห็นเงาในตาฉันไหมเห็นเธออยู่ในนั้นไหม
ทิ้งไม่ตกแตกไปหยิบเก้าอี้ไปบ้าเหรอวะ
ตอนนี้สตน
ยิง2-1
อ๋อยิง2-1 สตนนึกว่า
แม็กควายที่เธอล้อมันล่อเธอแล้วนะ
ไหน
เหี้ยของเต็มโอ้ยเหี้ยแดกเป็ด มาแล้วเหี้ย
เดี๋ยว
โอ้ เล่นแม่งให้หนัก เล่นแม่งให้หนัก โอ้
เดี๋ยว
เอาเก้าอี้มา ไม่หนักเพื่อนเลยไม่ให้หนัก ไม่ให้หนักเพื่อนยสตน ไม่เห็นเหรอ นปจต ไม่เห็นจะ ไม่เห็นนปจตเพื่อน
もっと決めてください
ไม่เห็นแล้วเห็นไหมครับ มาเพื่อนไปเที่ยวก่อน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เที่ยวเที่ยวเที่ยว
เห็นแล้วเห็นแล้วเแม่งไม่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เหี้ยวิ่งเลยสัตว์ เหี้ย เห็นแล้วเห็นแล้ว วิ่งเลย
โอ้โหวิ่งเลยวิ่งมึงต้องกูวิ่งเลย
เห็นแล้ว Fire in the hole เหี้ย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  เห็นแล้ว เห็นแล้ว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 
ไหน ไปไป ไป เห็นลงไป แล้วใช่ไหม
โอ้โหเดี๋ยวแบ็คแม่งไอ้สัตว์
ไหน คนเห็นไหม ไม่เห็นไม่รู้ไม่รู้ใครตี ไม่รู้ เขาไม่รู้หรอกใครตี เขาไม่เห็น เขาสาดน้ำเขาไม่เห็นกู กูตียังไงก็ได้ เขาไม่เห็น ไม่เห็นตีไว้แต่ยัง เอาเห็นเหรอแรกแล้วเอาเห็นเหรอ เหี้ยสาดน้ำอ่ะ ก็มาสาดกูอ่ะ ดึงผ้าเพื่อนฮะใบไม้ทัดใบไม้ทัดมึงเห็นอีกเหรอวะใบไม้ทัด ฮะตีใหญ่เหรอ ตีใหญ่
แล้วเห็นแล้ว
มึงเก่งไม่ใช่เหรอมึงเก่งไม่ใช่เหรอมาเสียงปืนดังพวกมึงไม่เสือกเวอร์
เห็นตัวไม่ไหนวะ
พญายมผมธรณี อีกคนไม่อีกคนไม่อีกคนไม่ไปไหน
ไปไหนวะ ไอ้หมาแอบวะ
ไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วไอ้สัตว์
อีกคนไม่ไปไหน
ไอ้เหี้ยแต่เอาเลย
เห็นอีกตัวไหม
ตัวไม่รู้
ไอ้ตัวที่มันขับรถจะชนผมอ่ะ
ใครแล้วใครขับกูจะไม่รู้เลย
มันเห็นไหม
ไอ้เหี้ยกูว่ากูเห็นแล้ว
อ้าวมึงเห็นมันไหม
ไอ้เหี้ยกูเห็นมึงแล้ว
แต่นั่นไส้พันตีนเลยก่อน
ไอ้สัตว์
นี่เค้กสุดน่ารักของไอ้บาง
แข่งที่โดนแกล้งมาทั้งวัน
ดูหน้าตาดิ น่ารักชิบหายพี่
หน้าเหมือนมันเลย
หน้าเหมือนมันเวลาโกรธอะ ถ้าเราปักเทียนตามอายุมันหน้าน้องเละหมด
อุ้ยไม่ได้เยอะไปต้นเดียวพอ
เอาที่ไหนดี
คนเราอย่าไปคิดเยอะวันเกิดก็คือวันเกิด ไล่ของมันทำไมอยู่นะวัน เอาคืนเหรอ
มันไปเอาคืนมาไม่รู้มันมีแต่คนแกล้ง
โกรธที่ไปไหนนอก
อ่านว่า HBD ยะ HBD ยะอย่ายิ้ม นี่ ให้มันบอกว่ามันอยากได้รองเท้าแต่หนูไม่รู้รองเท้าเท่าไหร่
เขาคูละหมื่นกว่า
ก็ตอนแรกหนูจะไปดูให้แต่หนูไม่รู้จะไปดูที่ไหนไม่มีความรู้กลัวซื้อมั่วแถวนี้มีร้านปะล่ะพาไปดูได้ไหม
ต้องไปกรุงเทพ
ก็นี่ไงไปกรุงเทพ
ใครเรียกวะ เหมือนตอนมันโกรธจริงๆด้วย
เวลาหน้ามันโกรธอะตอนมันแต่งตัวเป็นผู้หญิงอะมันโกรธหน้ามันอย่างเงี้ย
ใครว่าอุ้ย
เฮ้ยเกือบแล้วเนี่ย
ใครว่าไม่เหมือนมันตอนมันโกรธบ้างอะ
เอาสองอันพอน่ารักดีพี่
ตลก
น่ารักดีไปเช็คไปเช็ค
ไปเลยเหรอ
เอาเลยดิ
ไปเลยเหรอ
ใช่เอาเลย
โกรธเนี่ยนะ
ตอนที่มันกำลังคลั่งอะที่ลิงมันกำลังคลั่งอะ
ไอ้สัส เนี่ย มึงจะมาใส่กล้องรถทำเหี้ยอะไร
Happy birthday to you!
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาดิ เป่าเร็ว เป่าเร็ว
มึงจะเห็นยัง
เดี๋ยวมึงเขียนอะไรเนี่ย
HBD อ่ะ
HBD ยะอะไรมันชื่อบัง ยะทำไมอ่ะ
เป็นบังยะนะ
ไม่ใช่บังยิ้มอ้าว Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ใครกินนะ
ฮะ
อันนี้
โอเค
นึกออกมาอาจจะเป็นทอง
มีไหม
อ้าวลืมใส่เหรอ
ลืมใส่
วันเกิดพ่อวันนั้นให้อะไรพ่อนะ
ไม่มี
ที่ไม่ที่ให้พ่อแปะที่อะไร
เฮ้ยกูเคยให้ด้วยเหรอวะ
เขาบอก
เปลืองเนอะ จำไม่ได้แล้วเนี่ย
ลองชิมก่อนรสชาติอร่อย
ฟันแตกนะทองแข็งนะ
ถ้ามีทองนะฝากพ่อไว้ได้
พ่อระวังแว่นพ่อ
พ่อสนิทกันร้าย
เฮ้ยอย่าโผล่นะแต่ข้างในมันมีไม้อยู่ไม่รู้มีไม้ต่อ
เฮ้ย อะไรดังกรอบอ่ะ
ติก
เฮ้ย
วันเกิดแล้วปัน
มึงกินนี่มึงจะไม่ให้คนอื่นเขากินเลยอ่ะ
พลาสติกมันบาดเป็นขอบบาด
อร่อยไหมอร่อยไหม
กินแต่หน้า
โอ้โหพูดถึง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอร่อยเนาะ
อร่อยไหมเอาจริงๆอร่อยไหม
อร่อยว่ะยิ้ม ยิ้มอร่อยมากเลย ยิ้มอร่อยอร่อยขึ้นหน้าขึ้นตาอร่อยขึ้นหน้าเข้าจมูก
ขึ้นตาปากเสือจมูกโอ้ยกินแม่งมุมมา
ไปว่ะ ไอ้เหี้ยอร่อยมาก
อร่อยพี่อร่อยเนาะ
อร่อยว่ะเฮ้ยรสชาติดีเนี่ย
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไม่เอาแกงมือ ไอ้เว้น
เฮ้ยไม่มีทองว่ะ
เฮ้ย
ตรงไหนลืมใส่มา
ไอ้โย อะไรกันนะ ไอ้เหี้ย
จะคลั่งทำไม
บราซิล
อร่อยใช่ไหม
ไม่กินเลย
ไม่กินแล้ว
เฮ้ยกินอะไรมึงมาเนี่ย คนจะมาให้กินอะไร
มึงเข้ามา มึงเข้ามา เข้ามา
มึงเอาขโมยเค้กเขากิน
มึงเข้ามา
เอา
เข้ามา
แย่งเขาทำไม
แย่งคนบ้า
แย่งเขาทำไม
เรื่องของกู
เร็ว
ไอ้เหี้ยแล้ว
ตำรวจเร็ว
เร็วมาเลย
กินเหมือนหิวอ่ะ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
มีคนมาบ้านนี่เมาอะไรเนี่ยเมาเค้ก
ไอ้เหี้ยแดก
เฮ้ยคนเมาเค้ก
กินดีๆ
ไม่เชื่อมึงแล้ว ไอ้สัตว์แดกก็ไม่ได้แดก ไอ้เหี้ย เต็ม
ช่วยหาทองหน่อย
ไม่ต้องหาเลยไอ้เหี้ยเจอแล้วทองอ่ะเฮ้ยคบย
เอ้า
นี่แต่มึงสุดเนี่ย
เงินตามสัญญาของเขา
เดี๋ยวผมจะมอบให้เขา ขอเป็นคลิปสั้น เพราะผมต้องมีพูดความในใจกับเขา
ได้
เดี๋ยวไปติดตามในคลิปสั้นนะ
อ๋อมีคลิปสั้นด้วย
ช่อง ozrealman สิ่งที่ผมสัญญาคุณไว้
อ๋อคืออะไร
คุณผมไม่ลืม
อ๋อ
เดี๋ยวผมมาให้
แต่ผมลืมไปแล้ว
มาลื้อ
ได้แน่นอน
มาลื้อให้
Happy Birthday บางปีนี้ก็จะ40แล้ว
Birthday ไว้น้องเอ้ย
40แล้ว
เออใช่โอเคฟรีแล้วโอเค
FC เขาเป็น FC เขาเป็นห่วงนะ
เออกอดหน่อยเออ birthday
กอดน้องเออ birthday
บาง
ไปเจอ FC มา FC บอกว่าไงFC บอกไอ้บางว่าไงเอาบอกไอ้บางบอกไอ้บางว่า
บอกว่าอ้วนแล้วลดน้ำหนักหน่อยคาเฟ่อเมซอนสาขาฉะเชิงเทรา เขาบอกอ้วนแล้ว
แล้ว FC ที่ก่อนลอยบอกพี่หน่องว่าอะไรฝากบอกพี่หน่องว่าอะไร
เขาบอก จำได้ที่เขาทำพี่ทำคลิปกับพี่คนอ้วนๆเหม็นเปรี้ยวไม่อาบน้ำ
เขาบอกว่าให้พี่หน่องอาบน้ำเยอะๆหน่อยจะได้ไม่เหม็นเปรี้ยวเขาบอกอย่างนี้
เคยนอนด้วยกันอยู่
แต่
คุณบุรีไหนดิ ไม่เหม็นเหม็นชื่นใจปะ
พ่อ
แต่เยอะเป็นห่วงจริงนะไอเยอะบอกกลัวมันน้ำหนักเยอะแบบ100-200 กิโลอ่ะแล้วจอดจากบ้านไม่ได้
ไอ้นี่คนเหี้ยอะไร200 โลไม่ถึงหรอก
แล้วแบบร่างกายไม่ดีใช่
บอกมึง
บอกพี่น้องเขาอยู่มานานแล้ว
เออพี่หน่องเขาชินไง
แล้วกูอ้วนตรงไหนอ่ะ
ไม่อ้วนมึงไม่อ้วนเลย
บางคากราฟมันขึ้น
กูอ้วนตรงไหน
ไม่กูห่วงกูกลัวมึง100 โลแค่นั้นแหละ
ชีวิตลำบาก
กูอ้วนตรงไหน
ผื่อไว้ไง
ไม่ต้องเผื่อ ไม่ไป
มันแบบว่าสุขภาพไม่ดีถ้าอ้วนเยอะ
เออ
กูยังขี่รถได้อยู่
ข้ออะไรไม่ดี
เออ
ไม่เป็นไรแก่แล้ว
มึงบอกมันเยอะ
เดี๋ยวแบบ
เขาคงอยู่แล้ว
เดี๋ยวกระดูกทับเส้นข้างหลัง
บางกราฟอย่างงี้ไง
สวิงมึงเข้าใจไหม
ไม่มี
กูมาอย่างนี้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 
มึงคิดไปเอง
อย่างนี้มึงอย่างเงี้ย
ไม่มี
ไม่มีนะ
ตกลงว่าเขาไม่อ้วนนะ
คือไม่อ้วนไปกว่านี้เนาะ
ไม่อ้วน
โอเคโอเค
ไม่ใช่ไม่อ้วนกว่านี้กูไม่ได้อ้วน
ไปแล้วมึงอ้วนไหม
กูอยู่ในบทสมบูรณ์
เมื่อวานมันคุยกับกูในรถบอกจะพาไปตัดกระเพาะ
ไม่ต้องยุ่ง อ้วนตรงไหน มันขี่รถพิ้วซะขนาดนั้น
มันโมโหมึงไงนะมึงตัดกระเพาะมันกินสมมติมันกินถั่วเม็ดเดียวอิ่มอ่ะมันโมโหมึงไงนะ ไม่ได้ตอนนี้
สรุปแล้ววันนี้วันเกิดใครวะนะ
วันเกิดบาง
วันเกิดมึง
ร้าน
ไม่ต้องเขินดิ
หน้ามันใช่
แหมเล่นทางปล่อยไฟ
มา
อ่ะ
เค้กหน้าแก่เลย
ไม่มีอะไรเลย
ร่ำรวยร่ำรวยมึง ร่ำรวยร่ำรวยมีเงินมีทองเยอะๆใช่ความลับไม่แตกความลับไม่แตก
ๆมีเมียเยอะ
ชีวิตนี้ขอเงินอีกเงินอีกเงินอีก พอ แล้ว สองอย่างชีวิตนี้
เงินดี
โอเคค่ะก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะก็อวยพรพี่ยิ้มมาเยอะๆได้ใครเป็นห่วงพี่ยิ้มเรื่องอะไรก็อวยพรมาเยอะๆ
กูไม่อ้วน
โอเคโอเค
หวังดีพวกมึงไป
พูดมาตรง
ๆอ่ะเรามาติดแฮชแท็กว่าพี่ยิ้มตัวเล็กให้โอเค
ๆหาว่ามันช็อตอีก
กูไม่อ้วน
พวกมึง